สวัสดีครับแฟนๆบอลทูเดย์ครับนำข่าวสารฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากกันโดยเฉพาะเรื่องราวของยูไนเต็ดนะครับในวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคมครับเข้าสู่ท้ายตลาดสัปดาห์สุดท้ายของตลาดซื้อขายแล้วนะครับเดี๋ยวจะปิดวันที่ 31 สิงหาตามเวลาบ้านเราก็คือตี 5นะครับวันนี้เนี่ยมีข่าวฝั่งขาออก 3-4 ดีลเลยนะครับที่นำมาฝากกันโดยเฉพาะเรื่องของยูไนเต็ดมีดีลเสร็จที่เรียบร้อยไปแล้ว 1 ดีลนะครับแล้วก็อีก 2 ดีลต้องรอลุ้นอยู่ ส่วนมีนักเตะอีกคนหนึ่งครับที่ ข่าวเชื่อมโยงยูไนเต็ดไปอย่างยาวนานแต่สุดท้ายไปทีมอื่นเรียบร้อยนะครับเหมือนกับปีศาจแดงเนี่ยไม่ได้เจรจาในดีลนี้อย่างจริงจังครับแล้วก็ดีลอูการ์เต้มีอัปเดตเล็กน้อยจากฟาบริซิโอโรมาโน่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ช่วงที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้คือประมาณตี 4:30เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ได้อัปเดตล่าสุดถ้าเกิดแต่ละคนตื่นเช้ามาหรือคลิปนี้ on ไปในช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดข้อมูลไม่ล่าสุด เรื่องแรกที่มาฝากกันครับวิลฟิชกองหลังดาวรุ่งของปีศาจแดงเนี่ยก็ย้ายไปที่คาร์ดิฟซิตี้ครับหลายคนตอนแรกเป็นห่วงว่าวิลฟิชจะได้ย้ายหรือเปล่าเพราะว่ามีปัญหาบาดเจ็บไปในเกมอุ่นเครื่องแต่สุดท้ายก็ได้ย้ายนะครับเทนฮากปล่อยไปที่คาร์ดิฟค่าตัว 1 ล้านปอนด์นะครับบวกกับ sell on clause หรือว่าการแบ่งจ่ายเปอร์เซ็นต์ครั้งต่อไปให้กับยูไนเต็ดเข้ามาถ้าคาร์ดิฟปล่อยไปให้ทีมอื่นอีก 30% นะครับฟิชก็เป็นตัวเลือกท้ายๆในตำแหน่งเซนเตอร์อยู่แล้วครับเขาไม่ได้ค่อยได้โอกาสลงเล่นแล้วก็บางทีฟอร์มก็มีพลาดบ้างมีเข้าบอลช้าบ้างก็ปล่อยไปทีมอื่นครับไปอยู่กับคาร์ดิฟอีกดีลหนึ่งที่ต้องจับตามองครับก็คือสกอตต์แม็คโทมิเนย์รายงานเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ จากฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยบอกว่านาโปลีมีข้อเสนอใหม่เข้ามา 25 ล้านยูโรนะครับแต่ว่ายังไม่เพียงพอต่อสิ่งที่ยูไนเต็ดต้องการยูไนเต็ดต้องการ 30 ล้านยูโรตัวเลขที่โรมาโน่รายงานเนี่ยเป็นยูโรครับแม้ว่านักข่าวอังกฤษก่อนหน้านี้จะบอกว่าเป็นปอนด์ก็เดี๋ยวรอตามกันว่าสุดท้ายแล้วดีลนี้จบแบบไหน จบที่ราคาเท่าไหร่ถ้ายูไนเต็ดจะปล่อยออกไปหรือว่าจะเก็บไว้ก่อนเพราะว่าโรมาโน่เคยบอกเมื่อประมาณสัก 2-3 วันที่ผ่านมาว่าเขาทำนายว่าทั้งคาเซมิโร่และแม็คโทมิเน่เนี่ยมีโอกาสจะออกไปไม่ซัมเมอร์นี้ ก็ซัมเมอร์หน้านะครับก็คือ 2024 นี้หรือว่า 2025 สองคนนี้มีโอกาสจะได้ย้ายในช่วง 2 ตลาดนี้อยู่ที่ว่าจะเป็นตลาดไหนนะครับอีกเรื่องก็คือดีลของจอห์นซานโชครับที่นำมาฝากกันก็คือลอรี่วิทเวลนักข่าวเดียเลติกบอกเลยว่ายูเวนตุส พยายามจะเอาซานโชไปร่วมทีมให้ได้ครับแต่มันติดปัญหาตรงที่ยูไนเต็ดต้องการ 40 ล้านปอนด์เป็นค่าตัวแต่ว่ายูเวนตุสเหมือนอยากจะ ยืมตัวก่อนแล้วก็จ่ายค่าเหนื่อยให้แล้วไปรอคุยกันในซัมเมอร์หน้าหรือว่าจะเป็นใส่ออปชั่นอะไรก็แล้วแต่ซานโชก็ยังไม่ลงสนามกับปีศาจแดงเลยนะครับในฤดูกาลนี้ในเกมทางการอย่างฟูลแลมเนี่ยเขาไม่มีชื่อเพราะเกมนั้นเป็นเกมที่เขาติดเชื้อในหูนะครับไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรองล่าสุดก็ต้องดูว่า ค่ำคืนนี้แหละครับเจอไบรตันเนี่ยจะมีชื่อหรือเปล่าหรือว่าจะได้เดินทางไปไหมซึ่งเมื่อคืนก่อนที่ผมรายงานไปคือไซมอนพีนักข่าวจาก PA เนี่ยก็บอกเองว่าซานโชพร้อมที่ลงสนามนะเดี๋ยวดูที่เทนฮากว่าจะใส่ชื่อสำรองหรือเปล่านะครับจะเป็นโควต้าตรงไหนเพราะว่า ถ้าวิเคราะห์ดูในขุมกำลัง อามัดเดียโลเมื่อคืนเพิ่งเสียคุณแม่บุญธรรมไปนะครับมีโอกาสที่จะไม่ลงสนามเหมือนกัน ถ้าเกิดเป็นการนาโชลงก่อนตัวจริง อันโตนี่อาจจะอยู่ที่มานั่งสำรอง แล้วจะมีโควต้าของซานโชไหมหรือว่าอามัดจะแข็งแกร่งพอที่จะลงเล่น อันนี้ต้องรอดูครับเป็นสิ่งที่ต้องตามกัน เพราะว่าตอนนี้พรีเมียร์ลีกใส่สำรองได้ 9 คนนะครับก็ต้องจัดสรรดูว่าโควต้ากองกลางกองหน้า หรือว่ากองหลังจะมีสักกี่คนนะครับส่วนอีกหนึ่งข่าวเรื่องอูกาเต้มีอัปเดตเล็กน้อยครับโรมาโน่แกก็คง รู้สึกว่าแฟนบอลเนี่ยถามกันเยอะครับแท็กกันเยอะว่าเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเสร็จสักทีครับในช่วงตี 4:30เนี่ย โรมาโน่ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลย ถ้ามันมีอะไรคืบหน้าหรือว่า รู้เรื่องแล้วหรือว่า done deal แล้วเนี่ยเขาจะบอกแฟนบอลเองนะครับก็อันนี้คือสั้นๆง่ายของโรมาโน่เพราะที่เหลือมันคือการ รีไซเคิลข่าวแหละครับมันก็เลยแค่รอให้จบแค่นั้นเองเพราะว่าถ้ามันไม่จบเนี่ยนักข่าวก็ยังไม่รายงานว่า done deal เพราะฉะนั้นก็ช่วงเวลาที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี้ยังไม่จบนะครับแต่ถ้าคลิป on ไปแล้วถ้าจบแล้วก็ต้องขออภัยด้วย วันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามนะครับสำหรับแฟนๆ Ball Today ฝากกดติดตามกดไลค์ก็แชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ